ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อคืนเฟิ่งชิงเฉินไปไหน คนธรรมดากลัวเจ้าหน้าที่ขุนนางและบรรดาผู้ที่อาจหาญเท่านั้นที่ออกความเห็นเรื่องของจวนซุนหนิงแต่พวกเขาไม่กล้าออกความเห็นเกี่ยวกับองครักษ์เสื้อโลหิต ในสายตาของคนทั่วไปองครักษ์เสื้อโลหิตก็เหมือนผีที่ตามหลอกหลอนทุกครั้งที่องครักษ์เสื้อโลหิตออกไปตรวจตรามักจะทำให้เด็กๆตกใจพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะคุยกับองครักษ์เสื้อโลหิตเพราะกลัวว่าองครักษ์เสื้อโลหิตจะพบและจับพวกเขาเข้าคุก คนธรรมดาทั่วไปทำได้แค่ด่าจวนซุนหนิงด่าคุณหนูจวนซุนหนิงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับองครักษ์เสื้อโลหิตนั้นไม่มีใครอยากออกความเห็นแต่บรรดาคุณชายตระกูลชั้นสูงนักเรียนไทซือและผู้ที่มาสอบในตงหลิงพวกเขาล้วนต้องการที่จะเป็นขุนนางเพื่อรับใช้ราษฎรและเมื่อได้ยินเรื่องนี้ต่างก็แสดงความเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรุมประชาทัณฑ์โดยองครักษ์เสื้อโลหิตทุกคนพูดถึงคำจำกัดความและขอบเขตของการรุมประชาทัณฑ์ชื่อเสียงขององครักษ์เสื้อสีเลือดไม่ค่อยจะดีนักคุณชายต่างๆรวมตัวกันเพื่อส่งหนังสือฟ้องร้ององครักษ์เสื้อโลหิต เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ไม่มีใครพูดแทนองครักษ์เสื้อส่วนจวนซุนหนิงนั้นถูกคนทั่วไปด่าประจานเรื่องเหตุแห่งการแต่งงานทุกคนในจวนล้วนก้มศีรษะไม่กล้าพูดและอยากจะกลับบ้านเพื่อเลิกกับภรรยา เพิ่งรุ่งสางเหล่าขุนนางยังไม่ตื่นพวกเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวงและกว่าจะรู้เรื่องก็สายไปเสียแล้ว ขณะที่ขุนนางไปที่ตำหนักองครักษ์เสื้อโลหิตพบหนังสือก็รีบรายงานและแสดงถึงประสิทธิภาพการทำงานของพวกเขาแต่หนังสือฉบับนั้นไม่สามารถกลบข่าวลือได้ยิ่งตรวจสอบพบว่าองครักษ์เสื้อโลหิตโหดเหี้ยมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งครึกครื้นมากเท่านั้น และในตอนนี้มีข่าวแจ้งเรื่องคนรับใช้จวนเฟิ่งฟ้องจวนซุนหนิงที่ศาลต้าหลี่คราวนี้ครึกครื้นมากกว่าเดิมทุกคนต่างก็ไปที่ศาลต้าหลี่ อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่เฟิ่งชิงเฉินต้องการยิ่งเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเหล่าขุนนางก็ยากที่จะดำเนินการอย่างลับศาลต้าหลี่ยังไม่เห็นกระดาษโน้ตต่อที่กระจัดกระจายอยู่ในคอกม้าเขารู้สึกตกใจกับกระดาษวิงวอนในตอนเช้ากระดาษวิงวอนนั้นไม่มีอะไรผิดปกติสิ่งที่แปลกคือเนื้อหาในหนังสือที่ส่งมา จวนขุนนางผู้ภักดีต้องการบอกจวนองครักษ์เสื้อสีโลหิตและจวนซุนหนิงหรือศาลต้าหลี่ถึงกับหัวเราะ จวนขุนนางผู้ภักดีไม่ใช่จวนขุนนางที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วเหลือเพียงเด็กกำพร้าไว้ในจวนเหรอ เฟิ่งชิงเฉิงมีชื่อเสียงอย่างมากแต่ไม่ว่านางจะมีชื่อเสียงแค่ไหน นางก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะฟ้ององครักษ์เสื้อโลหิตศาลต้าหลี่พูดคุยอย่างไม่สนใจที่จะยุ่งกับคนกลุ่มนี้และให้เสี่ยวชื่อนำผู้ที่ถูกฟ้องยี่สิบกว่าคนออกมาแต่คำสั่งยังไม่ออกไปเสี่ยวชื่อก็ถือหนังสือพร้อมตะโกนเสียงดัง ผู้อาวุโสแย่แล้วแย่แล้ว อะไรคือแย่แล้วผู้อาวุโสของข้ายังดีอยู่ศาลต้าหลี่ตกใจจนลุกจากเก้าอี้พร้อมกับพ่นชาออกจากปาก เสี่ยวชื่อตกใจแต่ยังคงทำหน้าที่ของเขาและยื่นหนังสือสองฉบับให้กับศาลต้าหลี่อ่านผู้อาวุโสอ่านสิ อะไรนะศาลต้าหลี่หยิบจดหมายขึ้นมาดูอย่างไม่แปลกใจเมื่อเขาอ่านเนื้อหาเขาก็ยืดตัวตรงสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากและหนวดเคราของเขาก็เชิดขึ้นจดหมายนี้มาจากไหน ใต้เท้าข้อความนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงในชั่วข้ามคืนองครักษ์เสื้อสีเลือดได้ส่งคนไปจัดการกับมันแล้วเมื่อองครักษ์เสื้อสีเลือดได้ยินว่ามีคนต้องการจะบอกพวกเขาเขาก็ส่งคนมาโปรดจัดการคดีนี้ด้วยความระมัดระวัง องครักษ์เสื้อสีเลือดเตือนศาลต้าหลี่ตามที่เขาพูดทุกประการ ทันทีที่ศาลต้าหลี่ได้ยินเขาก็เข้าใจว่าเขาต้องรับช่วงคดีจวนขุนนางผู้ภักดีและต้องพิจารณาคดีนี้เบิกความและนำโจทก์ไปที่ห้องโถง การพิจารณาคดีเลขาของศาลต้าหลี่อยู่ในตำแหน่งนี้มา ยี่สิบ ปีไม่รู้ว่าในชีวิตนี้มีคดีกี่คดีเขาไม่เคยแต่คดียากๆเลยแต่คดีนี้ทำให้เลขาศาลต้าหลี่หงุดหงิดเขารู้เสมอว่าอนาคตของเขาผูกขาดกับศาลต้าหลี่เขาจึงเชิญขุนนางฝ่ายซ้ายและขุนนางฝ่ายขวามาพิจารณาคดีร่วมกันตามเหตุผล ศาลต้าหลี่เป็นสถานที่ที่มีความยุติธรรมขุนนางฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวานั้นค่อนข้างละเอียดอ่อนสองคนนี้มาจากองค์รัชทายาทและตงหลิงจือลั่วซึ่งหมายความว่าสามคนนี้เป็นตัวแทนของทั้งสามฝ่าย ศาลต้าหลี่นั่งอยู่ตรงกลางอำนาจเต็มบัลลังก์จากนั้นศาลต้าหลี่ก็ถามทนายซ่งสาวใช้ทั้งสองของจวนเฟิ่งฟ้องจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อสีโลหิตมีหลักฐานหรือไม่หากไม่มีก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ คนที่ฟ้องหากไม่มีหลักฐานจะโดนเฆี่ยนอย่าพูดพล่อยๆ เป็นอันขาดถงเหยาคุกเข่าลงบนพื้นทนายซ่งในฐานะทนายความผู้เบิกความไม่คุกเข่าเมื่อได้ยินคำถามจากศาลต้าหลี่ เขาพูดในสิ่งที่สาวใช้จวนเฟิ่งบอกเขาใต้เท้าเราเป็นเหยื่อเราเป็นราษฎรไม่ใช่ขุนนางเรื่องนี้ขุนนางต้องหาหลักฐานและควรส่งคนไปที่จวนซุนหนิงและจวนองครักษ์เสื้อสีเลือดเพื่อค้นหาหลักฐาน นี่คือสิ่งที่ทนายซ่งกล่าวด้วยความมั่นใจมีเพียงเขาเท่านั้นที่เข้าใจความกระวนกระวายใจมากและเขาไม่มีความมั่นใจเลยเขาไม่เคยเห็นคนทั่วไปฟ้องขุนนางและขอให้ขุนนางหาหลักฐานด้วยตัวเอง สาวใช้ตระกูลเฟิ่งนั้นไม่ธรรมดาจริงๆบังอาจพวกเจ้ากำลังฟ้องร้องจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อสีโลหิตโดยไม่มีหลักฐานและเหตุผล เจ้ากำลังรนหาที่ตายสีหน้าของเลขาศาลต้าหลี่สงบลงเมื่อเขาได้ยินว่าตระกูลเฟิ่งไม่สามารถแสดงหลักฐานแต่ขุนนางฝ่ายซ้ายเข้าใจว่าศาลแห่งนี้มีความสุข ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่ต้องเดือดร้อนใคร ขุนนางฝ่ายซ้ายมาจากองค์รัชทายาทและลั่วอ๋องก่อนที่จะได้รับคำอธิบายพวกเขายังคงรอดูท่าทีต่อเรื่องนี้ก่อนพวกเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ทนายซ่งที่ตระกูลหวังส่งมาก็มีความสามารถเช่นกันคนคนนี้รับมือไม่ง่ายและก็ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังใต้เท้าจะเข้าไปหาหลักฐานที่จวนซุนหนิงจวนองครักษ์เสื้อสีโลหิตได้อย่างไร ใต้เท้ารอให้ข้าแสดงหลักฐานนั้นเป็นเรื่องยากข้าน้อยมีอาจหาได้และคนคนนี้ไม่ง่ายที่จะดำเนินการใต้เท้าก็เป็นขุนนางเหตุใดจึงไม่ทำงานเพื่อราษฎรข้าน้อยเป็นราษฎรทั่วไปไม่ร่ำรวยไม่มีอำนาจหากต้องการให้ข้าหาหลักฐานด้วยตนเองจะมีขุนนางทำหน้าที่นี้ไปเพื่ออะไร ทนายซ่งสีหน้าเคร่งขรึมในฐานะทนายมือหนึ่งของตระกูลหวังเรื่องฝีปากของเขาไม่จำเป็นต้องพูด ศาลต้าหลี่รู้เรื่องนี้เช่นกันแต่เมื่อได้ยินความผิดพลาดนี้ศาลต้าหลี่แทบจะตบโต๊ะด้วยความโกรธกล้ามากกล้าขู่ข้าอย่างนั้นหรือตามสิ่งที่เจ้ากล่าวในอนาคตใครก็ตามใครฟ้องขุนนางโดยเจตนาจะถูกรัฐบาลลงโทษเช่นกันต่อไปหากมีเหตุฟ้องความเท็จเหล่าขุนนางมิต้องไปหาหลักฐานไม่เว้นแต่ละวันหรือ ศาลต้าหลี่ไม่โง่เขาพบช่องโหว่ในคำพูดของทนายหวังเพียงไม่กี่ประโยคและโจมตีช่องโหว่นั้นและมองไปที่ทนายซ่งด้วยสีหน้าที่ภาคภูมิใจรอให้เขาต่อสู้กลับ ทนายซ่งยิ้มอย่างสุภาพโค้งคำนับเล็กน้อยจากนั้นก้มศีรษะลงซ่อนความดูถูกในดวงตาใต้เท้าข้าน้อยไม่ได้ยื่นคำร้องอย่างไม่มีเหตุผลข้าน้อยเขียนหนังสือร้องต่อศาลไว้อย่างชัดเจน มีหมอเทวดาที่ชื่อว่าซุนซือสิงให้การรักษาในจวนซุนหนิงแต่สุดท้ายแล้วถูกจวนซุนหนิงปองร้ายขังอยู่ในจวนซุนหนิงไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรใต้เท้าจวนซุนหนิงไม่มีหลักฐานที่จะทำให้คุณชายซุนเข้าคุกได้นี่ไม่ใช่อาชญากรรมในการใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกหรือ และหลังจากองครักษ์เสื้อสีโลหิตจับเขาเข้าคุกนี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากการละทิ้งหน้าที่หรือใต้เท้าอาชญากรรมของคุณชายซุนนั้นยังไม่ได้รับการตัดสินแต่เขากลับหายตัวไปข้าน้อยฟ้องจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อแดงผิดด้วยหรือ ใช่ใช่ หมอเทวดาน้อยซุนไม่มีความผิดไม่มีความผิด โปรดปล่อยตัวหมอเทวดาน้อยได้โปรด ทันทีที่ทนายซ่งกล่าวออกมาก่อนที่ศาลต้าหลี่จะสอบสวนผู้คนที่กำลังสังเกตการกำลังรอดู ศาลต้าหลี่เป็นที่รู้จักในนามของสถานให้ความยุติธรรมและผู้คนสามารถเข้ามาดูการพิจารณาคดีได้อย่างไรก็ตามวันธรรมดามีคนน้อย หากมีคนจำนวนมากกำลังก็มหาศาลผู้คนจำนวนมากตะโกนเสียงดังผลกระทบนั้นทนไม่ได้สำหรับคนทั่วไปศาลต้าหลี่ตะคอกหุบปากหุบปาก หลังจากตะโกนติดต่อกันหลายสิบครั้งผู้ชมก็สงบลงทนายซ่งรู้สึกว่าไม่มีหลักฐานไม่มีการเตรียมการ และทุกคนก็ไม่ได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาคิดว่าการฟ้องร้องที่ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นและไม่อาจชนะได้ ทนายซ่งยืนอย่างสงบในโถงว่าความเมื่อเห็นว่าทุกคนเงียบลงเขาไม่รอให้ศาลต้าหลี่พูดทนายซ่งกล่าวต่อใต้เท้าข้าน้อยยื่นคำร้องต่อจวนซุนหนิงเพราะพวกเขาไม่เกรงต่อกฎหมายควรลงโทษ ศาลต้าหลี่เตรียมการเรียกโจทก์และจำเลยหลังจากเห็นกระดาษสองแผ่นที่เต็มไปด้วยหลักฐานที่กล่าวโทษเลขาศาลต้าหลี่ได้ส่งคนไปเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องของจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อสีโลหิต เมื่อคนจากจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อสีโลหะรู้ว่าเฟิ่งชิงเฉินฟ้องเรื่องนี้ต่อศาลต้าหลี่พวกเขาก็รีบไปทันที ทันทีที่ทนายซ่งพูดจบเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆก็ก้าวไปข้างหน้าและกระซิบสองสามคำกับศาลต้าหลี่จากนั้นศาลต้าหลี่ก็พยักหน้า แผนกคดีอาญาขององครักษ์เสื้อโหลดมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับข้อพิพาททางอาญาและคดีของจวนซุนหนิงดังนั้นคดีนี้อยู่ภายใต้เขตอำนาจของแผนกคดีอาญาและเป็นเรื่องปกติที่แผนกคดีอาญาจะดำเนินการ หัวหน้าแผนกอาชญากรเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างผอมสูงใบหน้าขาวซีดที่ไม่ได้เจอแสงแดดมาตลอดทั้งปีดวงตาของเขาแดงก่ำร่างกายของเขาเปล่งรัศมีเย็นชาทันทีที่เขาเข้าไปในห้องโถงว่าความผู้คนที่อยู่ข้างสนามก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวบรรยากาศเงียบมากและไม่มีใครกล้าส่งเสียงดังใดๆนี่แสดงให้เห็นว่าองครักษ์เสื้อสีโลหิตนั้นแข็งแกร่งเพียงใดในหัวใจของชาวตงหลิง เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของทนายซ่งฉายแววกังวลคนขององครักษ์เสื้อสีโลหิตเริ่มเข้ามาเช่นนี้ทำให้พวกเขาเสียประโยชน์ ทนายซ่งแต่ถงเหยาที่คุกเข่าอยู่บนพื้นและถามเธอด้วยสายตาของเขาว่าเมื่อไหร่เฟิ่งชิงเฉินจะมาถึงเขาแค่ฟ้องในนามของเจ้านายของพวกเขาโจทก์ที่แท้จริงคือเฟิ่งชิงเฉินหากเฟิ่งชิงเฉินไม่ปรากฏตัวพวกเขาเสียเปรียบมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองหลักฐานแม้ว่าจะรู้ว่านางเป็นคนทำแต่ต้องทน คุณหนูจะมาตอนไหน ธงเหยาส่ายหน้าและบอกว่านางไม่รู้คุณหนูมีกฎของตัวเองและนางไม่ได้บอกแผนอย่างละเอียดสิ่งที่ธงเหยารู้เป็นเพียงส่วนเล็กๆและนางก็ทำตามที่คุณหนูบอกเท่านั้น ตอนนี้ไม่มีใครน่ากลัวจริงๆแววตาของทนายซ่งเต็มไปด้วยความกังวลตอนนี้เขาอยู่ในศาลต้าหลี่และไม่สามารถทำอะไรได้เขาได้แต่หวังว่าเฟิ่งชิงเฉินมาเร็วๆเฟิ่งชิงเฉินจะมาตอนไหน แม้แต่สาวใช้ของเฟิ่งชิงเฉินก็ไม่อาจตอบได้หากสิ่งต่างๆเป็นไปด้วยดีนางอาจจะมาปรากฏตัววันนี้แต่ถ้าไม่นางคงไม่มา แน่นอนว่านางจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอแต่นางยังต้องหาวิธีจัดการกับซุนซือสิง นางต้องหาวิธีซ่อนตัวซุนซือสิงไม่ให้ใครหาเจอ การฟ้องนั้นสำคัญแต่ความปลอดภัยของซุนซือสิงนั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องซ่อนซุนซือสิงและไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ซุนซือสิงซ่อนอยู่ที่จวนเฟิง ตอนนี้จวนเฟิงกำลังฟ้ององครักษ์เสื้อสีโลหิตที่ทำให้ซุนซือสิงหายตัวไปหากมีคนพบเขาในจวนตระกูลเฟิงสิ่งต่างๆจะลำบาก ดังนั้นจะต้องไม่มีใครหาซุนซือสิงเจอในเวลาอันสั้น การผ่าตัดเป็นไปอย่างเรียบร้อยเฟิ่งชิงเฉินพาซุนซือสิงออกจากห้องผ่าตัดชุดผ่าตัดยังคงเปื้อนเลือดแต่นางไม่ได้สนใจ ดังนั้นนางจึงเรียกองครักษ์ที่ซ่อนอยู่ออกมาและขอให้พวกเขานำเปลหามออกมาไปนอกจวน องครักษ์มองเฟิ่งชิงเฉินด้วยความประหลาดใจจากนั้นก้มศีรษะลงทำตามคำแนะนำของเฟิ่งชิงเฉินโดยยกเปลออกไปไว้ในรถม้าและออกไปโดยใช้ช่องทางลับ หลังจากนั้นผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวที่มีรูปร่างคล้ายกับเฟิ่งชิงเฉินก็ขึ้นรถมาเช่นกัน นางถือกล่องเครื่องมือผ่าตัดไว้ หลังจากที่นั่งในรถรถม้าก็ขับออกจากเมืองด้วยท่าทางระมัดระวัง นายท่านมีคนน่าสงสัยออกมาจวนตระกูลเฟิ่งและในเปลไม้ดูเหมือนจะเป็นคนหน่วยสืบราชการลับที่เฝ้าจวนเฟิ่งพบสถานการณ์นี้จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบทันที ตามไปอย่าปล่อยให้คนหนีไปจับเมื่อจำเป็นและอย่าให้คนพวกนี้ออกจากเมืองผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกล่าวด้วยใบหน้าสงบใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในความมืดทำให้ผู้คนไม่สามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาได้ คนครึ่งหนึ่งที่เฝ้าจวนเฟิงไล่ตามรถม้าและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างนอกจวนเพื่อเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของจวนเฟิง ไม่นานหลังจากที่รถม้าออกไปถังไม้ขนาดใหญ่วางอยู่บนเกวียนก็ส่งกลิ่นเหม็นจากระยะไกลแม้ว่าคนจากองครักษ์เสื้อสีโลหิตกำลังทำบางอย่างอยู่หน้าที่ของพวกเขาคือตรวจสอบเมื่อเห็นคนสองคนลักษณะบึกบึนองครักษ์เสื้อสีโลหิตก็ไม่ได้ตามไป พวกเขารู้ลักษณะซุนซือสิงเป็นอย่างดีแน่นอนเขารู้ลักษณะของซุนซือสิงเป็นอย่างดี เด็กหนุ่มสองคนที่เข็นรถมาก้มศีรษะลงพวกเขามองไม่เห็นพวกเขาไม่เห็นในระยะไกลพวกเขาเข็นรถม้า และเดินออกไปด้วยสายตาไม่สนใจโลก เมื่อพวกเขาทั้งสองออกจากพื้นที่เฝ้าระวังขององครักษ์เสื้อสีโลหิตทั้งสองก็หยุดและวางรถเข็นในที่ราบทันทีและดึงช่องใต้รถเข็นออกมามีคนนอนอยู่ในนั้นถ้ามองใกล้ๆจะพบว่าคนคนนั้นคือซุนซือสิง พาตัวไปเด็กหนุ่มร่างผอมเปิดเผยตัวตนของเขาทันทีที่เขาเปิดปากน้ำเสียงเย็นชาของเขามีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิงคนคนนี้คือเฟิ่งชิงเฉินและอีกคนคือจั่วอั้น จั่วอั้นยกซุนซือสิงขึ้นมาและพาไปที่จวนอ๋องเก้าพร้อมกับเฟิ่งชิงเฉินหลังจากที่ทั้งสองจากไปคนรับใช้ที่แท้จริงของเฟิ่งชิงเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นและเข็นรถเข็นกลับไปที่จวนเฟิ่ง ไม่ว่าเจ้าของจวนอ๋องเก้าจะอยู่หรือไม่ก็ตามพ่อบ้านจะยังคงทำหน้าที่ของเขา ดังนั้นเมื่อเขาเห็นเฟิ่งชิงเฉินปรากฏตัวพร้อมกับชายสองคนเขาจึงไม่ตกใจ จั่วอั้นไม่กังวลกับเรื่องนี้เขาสามารถหลบหลีกกับดักนอกจวนอ๋องเก้าได้แน่นอนจั่วอั้นไม่ใช่คนธรรมดา หลังจากวางซุนซือสิงไว้ในจวนอ๋องเก้าแล้วเฟิ่งชิงเฉินก็รู้สึกสบายใจและบอกกับจั่วอั้นว่าเขาต้องปกป้องซุนซือสิง ดังนั้นเฟิ่งชิงเฉินจึงเดินออกมาด้วยความเหนื่อยล้าและขอให้คนในจวนอ๋องเก้าต้มน้ำให้นางอาบ แค่แค่ หลังจากได้ยินพ่อบ้านในจวนอ๋องเก้าก็ไม่คิดว่าเฟิ่งชิงเฉินเป็นคนนอกและเริ่มเตรียมน้ำเร็วเข้าเร็วเข้างงอะไรอยู่รีบไปต้มน้ำคุณหนูเฟิ่งต้องการอาบน้ำไปเอาเสื้อผ้าที่เตรียมไว้เมื่อเดือนที่แล้วให้คุณหนูเฟิ่งชุดสีฟ้าเสื้อกั๊กสีน้ำเงินเข้ากับเสื้อคลุมตัวที่มีขอบไหมสีทองลายเมฆ พ่อบ้านกระตือรือร้นสั่งสาวใช้คนหนึ่งชื่อชุนหลิวเฟิ่งชิงเฉินยืนอยู่ที่นั่นด้วยความลำบากใจนางไม่คิดว่าจวนอ๋องเก้าจะมีเสื้อผ้าที่นางสวมจริงๆและนางก็ได้ยินว่ามีมากกว่าหนึ่งชุด อีกทั้งยังเตรียมไว้มากกว่าหนึ่งเดือน แต่เมื่อได้ยินความชั่วร้ายนี้นางยังมีความรู้สึกอบอุ่นในใจเสด็จอาเก้ารู้ว่านางไม่ได้มาจวนอ๋องเก้าบ่อยนักแต่ยังมีเสื้อผ้ามากมายให้นางสวมใส่ คนรับใช้ของจวนอ๋องเก้ามีประสิทธิภาพมากเมื่อเฟิ่งชิงเฉินกลับมามีสติพวกเขาก็เตรียมเครื่องอาบน้ำเสร็จแล้วเฟิ่งชิงเฉินอยากผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับอ่างน้ำร้อนแต่เฟิ่งชิงเฉินทำได้เพียงอาบน้ำอย่างเร่งรีบเพื่อให้ผิวกายของเธอดูสวยงามและไม่ให้ใครเห็นเธอในสภาพที่ยุ่งเหยิง ขณะที่เฟิ่งชิงเฉินกำลังอาบน้ำศาลต้าหลี่ก็เดินทางมาที่จวนตระกูลเฟิ่งแล้ว และขอให้เฟิ่งชิงเฉินไปที่ศาลต้าหลี่แน่นอนว่าไม่ใช่ในฐานะโจทก์แต่ในฐานะจำเลย เฟิ่งชิงเฉินปล้นนักโทษตอนกลางคืนเขาไปที่ศาลต้าหลี่ในตอนเช้าบอกกับองครักษ์เสื้อสีโลหิตว่าไม่เห็นคนแต่จะเป็นไปได้อย่างไรเฟิ่งชิงเฉินบอกพวกเขาว่าซุนซือสิงหายตัวไปและพวกเขาฟ้องว่าเฟิ่งชิงเฉินนำคนไปปล้นคุกเมื่อคืนนี้และนำตัวซุนซือสิงออกไป หลักฐานล่ะ การกระทำของเฟิงชิงเฉินเมื่อคืนเมื่อนคูณเหมือนจะประมาทเลินเล่อแต่ในความเป็นจริงนางวางแผนไว้นานแล้วและองครักษ์เสื้อสีโลหิตไม่สามารถหาร่องรอยของหลักฐานได้มีเพียงองครักษ์เสื้อสีโลหิตที่เห็นเฟิงชิงเฉินอยู่ในคุกและ คนภายนอกไม่เห็นนางนางไม่ได้ออกไปไหนเลยถ้านางต้องการปล้นคุกจริงๆนางคงทำไปนานแล้วทำไมนางต้องรอจนถึงวันนี้ อย่างไรก็ตามไม่สำคัญว่าจะมีหลักฐานใดๆพวกเขาไปที่จวนเฟิงเพื่อค้นหาตัวซุนซือสิงหากพวกเขาพบซุนซือสิงก็เป็นหลักฐานที่ดีที่สุด แม้แต่หนังสือเมื่อเช้านี้อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาสร้างโดยเฟิงชิงเฉินตราบใดที่เฟิงชิงเฉินสารภาพผิดก็ไม่ยากที่จะเพิ่มข้อหาให้กับเธอ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเฟิงชิงเฉินแต่เฟิงชิงเฉินยังไม่ยอมรับพวกเขาไม่สามารถพูดได้ เพราะพูดออกไปก็จะไม่มีใครเชื่อพวกเขาไม่มีหลักฐาน หลังจากตรวจสอบหนังสือในที่สุดพวกเขาก็พบว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับจวนซุนหนิงและองครักษ์เสื้อสีโลหิต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ